สวัสดีค่ะพบกับช่องสมปอง JO2 Official ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
มาขึ้นนี่เป็นสามบาทห้าสิบเออ
สวัสดีค่ะ มาหอดจอดถึงแล้วหน้างานมื้อนี้ หายางกินข้าวกัน
คิดที่โพด
วันนี้วัดราคาหนึ่งร้อยเล็กน้อยห้าสิบบาทพี่น้อง
ว่านับตัวได้ อะไร โอ้ตีกัน ตีกันเสียสามแสน
อืมแน่น
บ้านเดี๋ยวเคยเห็นผู้ใดสิ
ติดกัน เรียสามแสนห้า
เยอะ
มาพี่น้องหากินข้าวกินน้ำก่อน
ครับ
เนี่ย
บ่แพงครับ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
บ่แพงครับตีกัน
มาแพงมาแพง ทีมบ่หลับบ่นอนกำลังจวดจาดฟาดบึ้มพี่น้อง อืมนี่เหรอ นี่เหรออ้าวแม่ไม่เห็น ไปกินข้าวพี่น้องเนี่ย มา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 กินข้าวกัน มากินข้าวกินข้าวเสร็จยังคะ อ๋อได้ได้ได้ เอากะเพราหมู กะเพราหมูนี่แหละค่ะ เออ ไปพี่น้อง เอา ยางเบิง ทีมบ่หลับบ่นอนกำลังจวดจาดโอ้ยเบิ่งนะ ให้กำลังใจทีมบ่หลับบ่นอนนี่เด้อพี่น้องเบิ่งนะ แดดคักเนาะวะ มันสู่คัก กำลังตั้งเวทีอยู่พี่น้อง บัตรวันนี้ ร้อยหนึ่งเล็กน้อยห้าสิบบาทเนาะ
คือตอนแรกเพิ่นว่า
ทางเขาทางออก
เพิ่นว่าสิมีเคสสิมีรถเครนแม่นบ่ครับ ตอนแรกว่าสิมีเครน มันเกะกะครับเพิ่นบอกว่า คนทำงานเพิ่นบอกว่ามันเกะกะครับ มันพอสิยกได้อยู่ถ้าเอาเครนมา
อืม
เพราะเพราะว่าบางทางที่มันฝากบอกแบบเลย
เนี่ย ทีมไฟทีมหยังกะกำลังลงเนาะพี่น้อง
รถ
ฝาก
ยางมันก็
เบิ่งแย่งเด้อพี่น้องฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่ เนาะ อาจจะเฮ็ดคลิปบ่เก่งหรือว่าบ่เก่งกะติดตามให้น้ำแน่เด้อพี่น้อง ตอนนี้กะมาฮอดจอดถึงหน้างานแล้วล่ะ กำลังสิหากินข้าวกินน้ำกัน เดี๋ยวกะถ่ายหล่าอยู่ด้านหลังเนาะ ลาน่าสิเข้าทั้งฝุ่นบ่จัก ว่าน่าใช่นะลาลาน่าสิเข้าทั้งพี่ เออโอ้ ย่างอ้อมมันสิได้ เนาะพี่น้อง โอ้ยแดดค่ะพี่น้องเอ้ย เครื่องเว้นแดดแดดเปรี้ยงเลยพุ่นนะ โอ้ยที่ต้นพวก คนน้อยเนาะ
โอ้เมื่อกี้ผู้เฒ่าอยู่ตายแดดใต้คลิปอย่างนี้
แม่นอีหลีล่ะ
นี่ก็ยังมีคือไม้กรอบมัน
<laughs> อยู่ไม่กรอบเลยแม่นวะ ไป
ยืนอีกสิบนาทีจะได้ร้อยอังคาร
<laughs> หาเว้าไป เอามานำเด้อเดี๋ยวสิย่างไปพุ่น เอาใส่กล้องบ่แม่นบ่ เออ เอาพี่น้องไปย่างเบิ่งเฮา พุ่น เป็นกำลังใจให้ ทีมบ่หลับบ่นอนเนาะนี่ ทีมไฟ ทีม มิกเพิ่นเอาบ่แม่น ทีมไฟเพิ่นก็มาเดี๋ยวเพิ่นก็ถอยเข้าไป โอ้ยแดดครับพี่น้องเอ้ยขนาดข่อยย่างอยู่นี่เขาก็ ยังมาฮ้อนคักเลยพี่น้องเนี่ย มันสู้คักนะวะ รถลำโพงกำลังสิเข้า รถลำโพงมานะ ลำโพงนี่ก็บ่แม่นบ่เบาเด้พี่น้องโอ้ แก๊กตันคิดเบิ่ง อย่างหนักอ่ะ แค่พื้นที่มื้อนี้โอเคเลยพี่น้องพื้นปูนสบายเลย เนาะ อุตส่าห์ อุตส่าห์นอนได้สบายสบาย พี่น้อง นี่เขาห่มแล้ว เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจเพิ่นนำแน่เด้อพุ่นน่ะ ว่าเพิ่นสิได้ เนาะเวทีงามๆฉากสวยๆให้พวกเฮาเบิ่ง เพิ่น เก่งคักยังว่านะทั้งแดดทั้งฝนเพิ่นก็สู้ พลังมด คือกันกับพลังมดเนาะพี่น้อง ซอยกันคนละไม้คนละมือ ก็เป็นเวทีที่อลังการสวยงามให้พวกเฮาได้ชม ได้เบิ่งกัน แม่นว่าพี่น้อง แดดเพิ่นก็สู้ยังว่าน่ะ จังได๋ก็ ขอกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ส่งให้กับทีมงานบ่หลับบ่นอนก็ได้ค่ะ เนาะเพิ่นก็มีเพจของเพิ่นอยู่ ทีมงานบ่หลับบ่นอนเนาะแม่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็ ช่องแม่สมปองก็ สมปอง JO ทู Official ก็ฝากเบิ่งฝากแยงนำแน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ให้นำแน่ เพราะ สิได้มีกำลังใจเนาะสู้ต่อกับการเฮ็ดคลิป ถ่ายคลิปงามๆให้เบิ่ง กับคลิปอีหลาคลิปอีหลาก็สิบ่ค่อยเฮ็ดเก่งปานใดค่ะเพราะว่า มันก็เริ่มฝึกหัดเนาะจังใดก็เบิ่งแยงนำแน่เด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ แม่ค้าแม่ขายก็มา ลง เอ่อ ของลงหยังกันเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวอีหลา น่าสิ มาด้านหน้านี่แหละ เพราะว่า ข้างเขาสิอยู่ทางผุนเนาะพี่น้องอันนี้สิเป็นทางหลัง อันนี้สิเป็นทางหลัง อีหลานี่สิเข้าทางนี้เดี๋ยวก็เป็นไรค่ะอีหลามากอะ อาจสิไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ถ่ายคลิปไปนำ อาจสิมีคลิปแล้วก็ไลฟ์สด เนาะพี่น้องถ้าเบิ่งตอนแรกเด้อว่าอีหลาสิมาจักโมง ก็ มื้ออื่นถ้า คุณครูทั้งสองท่านบ่ติดภารกิจวันจันทร์ก็ ว่าสิตามไปสตึกพอดีเพิ่น ติดเนาะการทำงานเพิ่น ติดธุระเพิ่นก็ สิได้พากันกลับ สายลาลงคอนเสิร์ต เที่ยงคืนอาจจะได้กลับเที่ยงคืนค่ะถ้าอีลา อยู่ฮอดแจ้งก็สิอยู่ฮอดแจ้งจังสิกลับเนาะพี่น้องเนาะอาจจะได้เบิ่งคลิปกันยาวๆเบิ่งภาพสวยๆกับช่อง พลังรักพลังเงียบแล้วก็ช่องแม่สมปองเจียวทู่เนาะพี่น้องเนาะ การนี้แหละไปใช้มาใช้กับ พี่ซอยหอยตามกันอยู่สามคนนี่แหละค่ะ เพราะว่าเอ่อ พลังรักพลังเงียบเพิ่นก็ มีแต่มอเตอร์ไซค์เนาะไปใช้ก็อันตรายก็เลยอ่าไปใช้มาใช้ก็ชวนกันไป ถ้ามีโอกาสได้ไปก็ไปนำกันถ้าบ่มีโอกาสก็แม่สมปองก็เดินเดียว บินเดียวผู้เดียวบางงานเนาะค่ะเนาะ ก็ จังใดก็คลิปนี้ก็ฝากเบิ่งฝากแยงในเด้อพี่น้องฝากช่องน้อยๆของแม่สมปองไป อ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่ เอฟ ซี ของอีหลานในเด้อค่ะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ เนาะฝากคอมเมนต์ให้นำแน่ ที่ไรคลิปนี้ก็แม่สมปองก็ ขอลาซ้ำนี้เด้อจ้าสวัสดีค่ะ